สวัสดีครับ มาวิเคราะห์กราฟของตัว IOST นะครับ หรือว่าเหรียญยายนะครับทรงกราฟก็ยังวิ่งเป็น sideway นะครับ time frame ที่ผมใช้จะเป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ดูในภาพรวมนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่หนึ่ง จนถึง สองจุดสองเก้า นะครับ สองจุดสองแปด ประมาณนี้นะครับ มาเช็คตัว indicator อาร์ เอส ไอ นะครับ อาจจะสังเกตว่า indicator อาร์ เอส ไอ นะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ กว่าถึงประมาณ สี่สิบ นะครับ หกสิบ ถึง สี่สิบ บ่งบอกอะไรนะครับ บ่งบอกว่ากราฟยังอยู่ในช่วงของ sideway นะครับ ถ้ากราฟขาขึ้น ตัว อาร์ เอส ไอ ก็ต้องจะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ เลยเส้น เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ เทียบจากกราฟก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นช่วงขาขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เกิน เจ็ดสิบ นะครับ ยอดนี้ แสดงว่าเป็นไงครับ อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ แต่ของปัจจุบันนี่นะครับ ยังอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ อยู่เลยนะครับ โซนนี้นะครับ ก็ยังเลือกทิศทางอยู่นะครับ ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ถามว่ากราฟเนี่ยจะมีโอกาสเบรกแนวต้านที่ สองจุดสี่สอง ได้ไหม คำตอบก็คือยังมีได้นะครับ ถ้ามีกำลังการเข้าซื้อเพิ่มนะครับ แนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ประมาณ สองจุดหนึ่งห้า นะครับ โอกาสต่ำกว่านี้นี่คือยากมากนะครับ สำหรับคนที่จะรอช้อนนะครับ ก็ไปรอที่ราคา สองจุดหนึ่งห้า ได้เลยนะครับ เพราะแนวรับตรงนี้นี่แข็งมากๆนะครับ มาดู indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เมื่อวานนะครับ เส้นสีฟ้านะครับ ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองนะครับ ก็ยังไม่เลือกทิศทางนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ อาจจะต้องรอ volume การเข้าซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ กราฟถึงจะเบรกราคา สองจุดสี่หนึ่ง ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าจะเข้าซื้อก็ให้แบ่งไม้นะครับ ไม้แรกที่อยากจะเข้านะครับ ก็เข้าประมาณสัก สองจุดสองห้า นะครับ อีกไม้หนึ่งนะครับ ต่ำมาหน่อยก็ประมาณ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ หลุดต่ำกว่า สองจุดหนึ่งศูนย์ นี่ยากนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ IOST วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ขอบคุณครับ